ตามต่อ สาม สำนักดัง ไทยรัฐ เดลินิวส์ บางกอกทูเดย์ งวดวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ วันที่ หนึ่ง เมษายน หกสี่ ที่พวกเรารอคอยกัน คลิปนี้ป้าป๊าก็มีแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนๆเช่นเคย ยังไงเพื่อนๆก็เก็บเอาไว้ใช้ประกอบการพิจารณาและตัดสินใจกันนะคะ นั่นคือตามต่อ สาม สำนักดัง ไทยรัฐ เดลินิวส์ บางกอกทูเดย์ ที่ในงวดก่อนๆคือให้เข้าทั้งบนและล่างต่อเนื่องมาหลายงวดแล้ว เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูผลงานในงวดก่อนๆของ สาม สำนักนี้กันว่าจะแม่นจะปังกันขนาดไหน ป้าปะย้อนให้ตั้งแต่งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม ถึงงวดล่าสุด สิบหก มีนาคม หกสี่ นะคะ มาเริ่มกันที่งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม จากผลการออกรางวัล บนออก หกหนึ่ง ล่างออก สี่หก ซึ่งถ้าดูจากที่ไทยรัฐให้มาจะเห็นว่าหลุดหมดค่ะ ส่วนทางฝั่งเดลินิวส์บนเข้าเฉพาะหลักสิบคือ หก ส่วนล่างเข้าเต็มๆ สี่หก สำหรับบางกอกทูเดย์ก็ไม่น้อยหน้า บนเข้าเต็มๆ หกหนึ่ง ส่วนล่างเข้าเฉพาะหลักหน่วยคือ หก ถัดมาก็งวดวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกสาม ผลการออกรางวัล บนออก เก้าสี่ ล่างออก แปดสี่ ถ้าดูจากที่ไทยรัฐให้มาจะเห็นว่าเข้าเฉพาะบนหลักสิบคือ เก้า ส่วนเดลินิวส์บนให้เข้าเฉพาะหลักหน่วยคือ สี่ ส่วนล่างเข้าเต็มๆเลยค่ะ แปดสี่ สำหรับบางกอกทูเดย์จะเหมือนกันกับเดลินิวส์คือบนให้เข้าเฉพาะหลักหน่วยคือ สี่ ส่วนล่างเข้าเต็มๆ แปดสี่ ถัดมาก็งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสาม ผลการออกรางวัล บนออก ศูนย์สาม ล่างออก เจ็ดศูนย์ ถ้าดูจากที่ไทยรัฐให้มาจะเห็นว่าเข้าเฉพาะล่างหลักสิบคือ เจ็ด ส่วนเดลินิวส์บนเข้าเฉพาะหลักหน่วยคือ สาม ส่วนบางกอกทูเดย์บนเข้าหลักสิบคือ ศูนย์ ส่วนล่างเข้าเต็มๆ เจ็ดศูนย์ ถัดมาก็งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกสาม ผลการออกรางวัลบนออก สองแปด ล่างออก หนึ่งเก้า ถ้าดูจากที่ไทยรัฐให้มาจะเห็นว่าบนเข้าเฉพาะหลักหน่วยคือ แปด ส่วนล่างเข้าเฉพาะหลักสิบคือ หนึ่ง ส่วนเดลินิวส์บนให้เข้าเฉพาะหลักสิบคือ สอง ส่วนล่างเข้าเต็มๆ หนึ่งเก้า สำหรับบางกอกทูเดย์ก็เช่นเดียวกันกับเดลินิวส์คือบนให้เข้าเฉพาะหลักสิบคือ สอง ส่วนล่างเข้าเต็มๆ หนึ่งเก้า ถัดมาก็งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสี่ ผลการออกรางวัลบนออก สามเก้าห้า ล่างออก หนึ่งห้า ถ้าดูจากที่ไทยรัฐให้มาจะเห็นว่าบนเข้าเฉพาะหลักร้อยคือ สาม ส่วนเดลินิวส์บนเข้าเต็มๆเลยค่ะ สามตัวเลย สามเก้าห้า ส่วนล่างก็เข้าเต็มๆเช่นกัน หนึ่งห้า สำหรับบางกอกทูเดย์บนเข้าเฉพาะหลักหน่วยคือ ห้า ส่วนล่างเข้าเต็มๆ หนึ่งห้า ถัดมาก็งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกสี่ ผลการออกรางวัลบนออก สามศูนย์เจ็ด ล่างออก เก้าเจ็ด ถ้าดูจากที่ไทยรัฐให้มาจะเห็นว่าบนและล่างเข้าเฉพาะหลักหน่วยคือ เจ็ด ส่วน Daily New บนเข้าเต็มๆเลยค่ะ สามตัวเลย สามศูนย์เจ็ด ส่วนล่างก็เข้าเต็มๆเช่นกัน เก้าเจ็ด สำหรับบางกอกทูเดย์บนก็เข้าเต็มๆ ศูนย์เจ็ด ส่วนล่างก็เข้าเต็มๆเช่นกัน เก้าเจ็ด ถัดมาก็งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสี่ ผลการออกรางวัลบนออก หกศูนย์สาม ล่างออก สามเก้า ถ้าดูจากที่ไทยรัฐให้มาจะเห็นว่าบนเข้าเฉพาะหลักหน่วยคือ สาม ส่วนล่างเข้าเฉพาะหลักสิบคือ สาม สำหรับ Daily New บนเข้าเต็มๆเลยค่ะ ศูนย์สาม ส่วนล่างเข้าเฉพาะหลักสิบคือ สาม สำหรับบางกอกทูเดย์บนก็เข้าเต็มๆสามตัวเลย หกศูนย์สาม ส่วนล่างก็เข้าเต็มๆเช่นกัน สามเก้า ถัดมาก็งวดวันที่ หนึ่ง มีนาคม หกสี่ ผลการออกรางวัลบนออก ห้าสามแปด ล่างออก เจ็ดสาม ถ้าดูจากที่ไทยรัฐให้มาจะเห็นว่าบนเข้า สามแปด เต็มๆ ส่วนล่างก็เข้า เจ็ดสาม เต็มๆเช่นกัน งวดนี้ไทยรัฐเขากลับมาแรงจริงๆค่ะ สำหรับ Daily New ล่างเข้าเต็มๆ เจ็ดสาม ส่วนบนเข้าเฉพาะหลักสิบคือ สาม สำหรับบางกอกทูเดย์บนเข้าเฉพาะหลักร้อยคือ ห้า ส่วนล่างก็เข้าเฉพาะหลักสิบคือ เจ็ด ส่วนงวดล่าสุดงวดวันที่ สิบหก มีนาคม หกสี่ ผลการออกรางวัลบนออก สี่สองสอง ล่างออก หนึ่งเก้า ถ้าดูจากที่ไทยรัฐให้มาจะเห็นว่าบนเข้าเฉพาะเลขสอง ซึ่งตรงกับหลักสิบและหลักหน่วย ส่วนล่างก็เข้าเฉพาะหลักสิบคือเลขหนึ่ง สำหรับ Daily New บนเข้าเฉพาะหลักร้อยคือ สี่ ส่วนล่างก็เข้าเฉพาะหลักสิบคือ หนึ่ง สำหรับบางกอกทูเดย์บนเข้าทั้งเลขสี่และเลขสอง โดยเลขสี่ตรงกับหลักร้อย ส่วนเลขสองตรงกับหลักสิบและหลักหน่วย ส่วนล่างเข้าเฉพาะหลักหน่วยคือ เก้า ดังนั้นถ้าดูจากผลงานในงวดก่อนๆจะเห็นว่า สามสำนักนี้ยังคงน่าตามต่อ แม้ว่าบางสำนักบางงวดอาจจะหลุดบ้างหรืออาจจะให้เข้าตัวเดียวบ้าง แต่ก็มีหลายงวดที่ให้เข้าทั้งสองตัว บางงวดบางสำนักก็ให้เข้าสามตัวเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็เก็บเอาไว้ใช้เพื่อประกอบการพิจารณาและตัดสินใจกันนะคะ สำหรับงวดนี้งวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกสี่ เลขที่ไทยรัฐให้มามี ห้า ตัวประกอบด้วย หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด แล้วก็ เก้า ส่วน Daily New เลขที่ให้มามี เจ็ด ตัวคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ เก้า โดยบอกว่าเด่น สี่ กับ ห้า สำหรับบางกอกทูเดย์เลขที่ให้มามีทั้งหมด หก ตัวคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า ห้า แล้วก็ เจ็ด ให้เลข ห้า มา สอง ตัว หรืองวดนี้จะออกเลขเบิ้ลกันอีกคะ ห้าห้า ก็สวยอยู่นะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาแล้วลองจับคู่เลขของแต่ละสำนักกันดูนะคะ เผื่อจะเจอเลขที่ใช่ที่โดนใจเพื่อนๆกัน สำหรับเลขที่แต่ละสำนักให้ตรงกันในงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกสี่ ก็ตามนี้เลยค่ะ เริ่มที่คู่แรกกันเลยนะคะ ระหว่างไทยรัฐกับเดลินิว เลขที่ให้ตรงกันมี สาม ตัวคือ หนึ่ง ห้า แล้วก็ เก้า โดยเลข ห้า ก็เป็นเลขเด่นที่ทางเดลินิวบอกไว้ คู่ต่อมาระหว่างไทยรัฐกับบางกอกทูเดย์ เลขที่ให้ตรงกันมี สาม ตัวคือ หนึ่ง ห้า เจ็ด โดยเลข ห้า บางกอกทูเดย์ให้มา สอง ตัวเลย ถัดมาก็เดลินิวกับบางกอกทูเดย์ เลขที่ให้ตรงกันมี สาม ตัวคือ หนึ่ง สอง แล้วก็ ห้า โดยเลข ห้า ก็เป็นเลขเด่นที่ทางเดลินิวบอกไว้ และบางกอกทูเดย์ก็ให้มา สอง ตัว ส่วนเลขที่ทั้ง สาม สำนักให้ตรงกันสำหรับงวดวันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกสี่ นี้ก็มีอยู่ สอง ตัวคือ หนึ่ง กับ ห้า โดยเลข ห้า ก็เป็นเลขเด่นของเดลินิว รวมทั้งเป็นเลขที่บางกอกทูเดย์ให้มา สอง ตัวด้วย หรืองวดนี้เลข ห้า จะมาคะ แต่จะมาหลักไหนมาบนหรือมาล่างมาหรือไม่มาป้าปะก็ไม่ทราบเช่นกันค่ะ ก็เป็นอีกแนวทางที่ป้าปะสรรหามาฝากเพื่อนๆ เพื่อใช้ประกอบการพิจารณาและตัดสินใจกันนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาและลองจับคู่กันดู ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆกับเลขที่ชอบกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าปะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ